บักขี้แฮดผลไม้ป่าโบราณที่ถูกลืม หลายคนอาจจะบ่รู้ว่ามันกินได้ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน บักขี้แฮดหรือว่าหนามพุงดอก ช่วงนี้หมากก็เริ่มสุกแล้วครับ ถ้าทางบ้านผมก็บ่แม่นของหายากดอกครับ มันมักอยู่นำริมห้วย มักขึ้นอยู่นำโพน หมากอ่อนสิเป็นพวงสีเขียวๆแต่ถ้าหมากสุกสิเป็นสีขาวใสแบบนี้ เป็นตาแซ่บบ่ครับ คือไข่มุกบ่ ตามริมห้วยแถวนี้มีหลายคักเลย ทั้งหมากอ่อนทั้งหมากสุก มื้อนี้เราสิไปตำกินใส่บักม่วงส้ม
วนกันมันได้
ต้องบักม่วงส้มส้มเด้อครับค่อยสิแซ่บ ยามเอาก็ต้องระวังแหน่จักหน่อย เพราะว่าต้นนี้มีแต่หนาม เก็บไปแบบนี้ก่อนค่อยไปเด็ดเอาเป็นหมากอยู่บ้านก็ได้ครับ มันค่อยเร็ว ค่อยสะดวกเวลาเรา แต่ถ้าพวงใดงามงามก็เป็นแบบนี้ เบิ่งดูครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ มีผู้ใดเคยกินบ่พิมพ์คอมเมนต์บอกผมแหน่ บ่แม่นแต่หมากเด้อครับที่กินได้ ยอดอ่อนยังเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ เฮ็ดแกงก็ได้ ผัดน้ำมันหอยก็ได้ แล้วยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรอีก เก็บเสร็จก็กลับบ้าน หน้าที่ต่อไปคือแม่ผมครับ ต้องไปค่อยค่อยเก็บหมากขี้แฮดออกจากพวงแบบนี้ ต้องระวังหนามไปนำ ถ้าถูกมานี่คือปวดเลย เทิงเด็ดให้เทิงจ่มนำ พอเด็ดออกมาแล้วว่าแม่นเม็ดขนม เบิ่งดูครับ มื้อนี้สิเลือกเอาแต่หมากสุกไปตำ วัตถุดิบหลักหลักก็มีบักม่วงส้มกับบักขี้แฮด บักเขือขื่น แล้วก็หอมแดงนำครับ เริ่มต้นจากตำบักพริกสิเป็นพริกแห้งหรือพริกสดก็ได้
ระเบิดเถิดเทิง
ตำลงไปพอหยาบหยาบ กระบวนการนี้ก็เฮ็ดคือกันล่ะครับ กับเราตำบักม่วงกิน ตำบักส้มกิน น้ำปลา ผงชูรส ปลาแดก ปรุงลงไปคือเก่า ตำบักม่วงเสร็จแล้วก็ใส่บักขี้แฮดลงไป ตำให้มันแตกพู้นล่ะครับ ให้เนื้อของบักขี้แฮดกับเม็ดมันแยกออกจากกัน เม็ดมันก็กินได้เด้อครับ บ่แข็งบ่เม็ดใหญ่ เบิ่งดีดีก็ว่าแม่นตำขนมพู้นล่ะ ผมลืมบอกไปครับ ถ้าเรากินสดสดมันสิมีความเหม็นเขียว มันสิมีความหวาน ความขม ความเค็ม อธิบายบ่ถูกครับ แต่พอเอามาตำใส่บักม่วงส้มแบบนี้ มันกลับแซ่บต่างกันกับแบบกินสดสดเลย
อืมแซ่บอยู่บ่เคยกินจักเทื่อครั้งแรกในชีวิต
เบิ่งมาถึงหม้องนี้แล้วอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ